อันตรายครับเพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยไซลิทอลเนี่ยตัวคนเองเนี่ยจะไม่มีผลในเรื่องของการไปกระตุ้นอินซูลินใดๆแต่พอในน้องหมาน้องแมวปุ๊บเนี่ยกินเข้าไปพวกนี้มันจะกระตุ้นการหลั่งของอินซูลินคราวนี้พออินซูลินมาปุ๊บมันก็จะเพิ่มกระบวนการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายเยอะมาก
ครับ อ๋อ
ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำน้องแมวก็จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหมดสติได้
อื ม โอ้โห
อันตราย
อันตราย
ครับแค่ว่าเวลาทำหมันแล้วส่วนใหญ่ที่จะเจอได้ก็คือพฤติกรรมการเล่นหรือ activity มักจะลดลง
อืมขี้เกียจมากขึ้น
ขี้เกียจมากขึ้นแต่คราวนี้เราต้องแยกก่อนว่าโดยเฉพาะน้องแมวเนี่ยความเป็นน้องแมว
ครับ
จะไม่เหมือนน้องหมาแต่ถ้านิสัยเดิมก้าวร้าวหรือดุอยู่แล้วอันเนี้ยเราไปลดเขาไม่ได้ละ
แก้ได้ยาก
แก้ได้ยากฉะนั้นถ้าจะแก้จริงๆคือเลี้ยงระบบปิดครับ สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สมมโนรมศรีหิรัญหรือหมอเนนะครับสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์ไออุ่นโรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง7แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์รังสิตคลอง2ครับ
หมอครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ Sugar Free ครับ
ครับ
ว่าน้องหมาน้องแมวกินได้หรือเปล่า
ครับ
มีด้วยเหรอครับผลิตภัณฑ์ Sugar Free เนี่ยครับ
มีครับส่วนใหญ่มักจะใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาล
อ่า
ซึ่ง จริงๆแล้วไม่ควรให้น้องหมาน้องแมวกิน
เหมือนผมแบบว่ากินเป๊ปซี่ศูนย์แคลอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับแต่ก็มีความหวานอยู่เขาก็จะใส่พวกไซลิทอลอะไรพวกเนี้ยเข้าไป
อ๋อ อ๋อ ครับ
แอสปาร์แตมพวกเนี้ยเข้าไปเพื่อที่จะ ให้ความหวานแทนน้ำตาล
อืมและไอ้ไซลิทอลที่อยู่ในลูกอมอยู่ใน น้ำอัดลมพวกเนี้ย
ครับ
มันอันตรายไหมครับกับน้องหมาน้องแมวหรือส่งผลอะไรต่อสุขภาพหรือเปล่า
อันตรายครับเพราะว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยไซลิทอลเนี่ยตัวคนเองเนี่ยจะไม่มีผลในเรื่องของการไปกระตุ้นอินซูลินใดๆแต่พอในน้องหมาน้องแมวปุ๊บเนี่ยกินเข้าไปพวกนี้มันจะกระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน
ครับ อืม
มาเยอะมากทำให้
แล้วคำว่าไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินเนี่ย
ครับ
หลั่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คราวนี้พออินซูลินมาปุ๊บมันก็จะเพิ่มกระบวนการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายเยอะมาก
อ๋อ
ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำน้องแมวก็จะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนหมดสติได้
อื ม โอ้โห
อันตราย
อันตราย
ครับซึ่งจริงๆนอกจากจะเจอในน้ำอัดลมหรือว่าในลูกอมอะไรพวกนี้แล้วเนี่ยยังสามารถเจอได้ในพวกของยาสีฟันอะไรพวกนี้ก็เจอนะต้องระวังเพราะบางทีเขาไปแอบเลียแอบกิน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้อง ทางที่ดีอ่ะไม่ต้องหาอะไรแปลกๆให้ลูกกิน
ใช่ครับ
ให้เขากินของของเขาดีที่สุด
ใช่ใช่แล้ว
โอเคครับคุณหมอแล้วทีนี้ครับมีคำถามจากทางบ้านครับเขาบอกว่าน้องแมวตัวเมียทำหมันแล้วครับอายุ7ปี
ครับ ครับ ครับ
แต่ชอบไปไล่กัดแมวชาวบ้านอ่ะทำยังไงดีอะครับหมอจริงๆแล้วเขาบอกว่า
ครับ ครับ
หมาแมวที่ทำหมันแล้วเนี่ยจะไม่ดุ
ครับ อ่าไม่เสมอไป
อ่าไม่เสมอไป
อ่าใช่ครับแค่ว่าเวลาทำหมันแล้วส่วนใหญ่ที่จะเจอได้ก็คือพฤติกรรมการเล่นหรือ activity มักจะลดลง
อืมขี้เกียจมากขึ้น
อ่า ขี้เกียจมากขึ้นแต่คราวเนี้ยเราต้องแยกก่อนว่าโดยเฉพาะน้องแมวเนี่ยความเป็นน้องแมวจะไม่เหมือนน้องหมา
ครับ อืม
นิสัยบุคลิกส่วนตัวของน้องแมวเนี่ยจะมีความ unique ค่อนข้างเยอะเออ
นิ่งๆเงียบสงบ
ใช่แล้วความแตกต่างของแต่ละตัวจะค่อนข้างเยอะ
ครับ
ฉะนั้นบางทีการทำหมันเนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดพฤติกรรมก้าวร้าวที่เป็นพื้นฐานนิสัยของเขาอยู่แล้วอยู่เดิม
อืม
ซึ่งบางตัวที่ก้าวร้าวอยู่แล้วเนี่ยก็จะยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นก็อาจจะไม่ได้หาย
ก็อาจจะไม่ได้หาย อาจจะมีแบบดีขึ้นบ้างแต่ก็จะกลับมาได้เสมอ
ใช่ ใช่
อืม
ซึ่ง ความก้าวร้าวที่เวลาทำหมันลดลงได้เนี่ยคือในการเรื่องของพฤติกรรมการสืบพันธุ์
ครับ
การแย่งการสืบพันธุ์อะไรพวกเนี้ยเป็นพฤติกรรมของความก้าวร้าวณจุดนั้นพอเราทำหมันปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะไปลดตรงนั้นได้แต่ถ้านิสัยเดิมก้าวร้าวหรือดุอยู่แล้วอันเนี้ยเราไปลดเขาไม่ได้ละ
แก้ได้ยาก
แก้ได้ยากฉะนั้นถ้าจะแก้จริงๆคือเลี้ยงระบบปิดครับปลอดภัยกว่าด้วยป้องกันการติดโรคอื่นๆเข้ามาในบ้านด้วย
อืมอันนี้ก็เป็นอะไรที่จริงๆแหละเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเลี้ยงระบบปิดดีที่สุดน้องหมาน้องหมอเนาะคือ
ครับ ใช่ครับ
พอเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่ต้องเสี่ยงไปเกิดอุบัติเหตุไม่ต้องเสี่ยงว่าเขาจะต้องไปโดนตัวอะไรกัด
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกครับว่าการทำหมันไม่ได้เป็นการการันตีเสมอไปว่าจะปรับเปลี่ยนนิสัยของลูกเราได้
ทั้งหมดใช่
วันนี้ไขข้อข้องใจเป็นที่เรียบร้อยครับกับเพชรมีสาระวันนี้ขอบคุณคุณหมอนีครับ
ครับ ครับผม